วัสดีทุกกำลังใจ วันนี้เจอใครละเดี๋ยวกลับกล้องไปให้ช่องครูลี JO วัน เจอน้องอลีคนสวยหวัดดีลูก ไหนล่ะ
โทรศัพท์
มามีไปไหนจ๊ะเอ๋
โทรศัพท์ไม่ใช่วะ
ใส่หูฟังไหม
ว้า
ใส่หูฟังแล้วก็เสียบไปแล้วก็ไปย่างถามหา
วหวัดดีลูกหวัดดี สวัสดีพ่อกันชัยป้าดจะมาหอนย่ำใด
สวัสดีครับสวัสดีครับผม เอาผมก็มาฮอดแต่เช้าพุ่นละเนาะ
จะได้จักคลิปแล้วมื้อนี้
โอ้ยบ่รู้คือกัน
ยายไล่ได้
ประมาณสี่ห้าคลิปนี่ล่ะข่อยนอนบ่สำบาย
บ่ นอนบ่
หนูจะเอาอะไร
ยายยายเอาของมาฝากอลิสอยู่เด้อ
ฮะ
ยายสิเว้าสู่ฟัง
โอ้ หล่นเลย
น้องอลิส ยายจะเล่าให้ฟัง ยายไปค้นของ
อุ้ยรถไฟมา
เออน้องอลิสหันหน้ามาหน่อย
เออเอออะไรอ่ะ
เอ้ยจะเป็นเป็นตาหักค่ะลูกผู้ใดดอกเนาะ
อืม
หลอก
มอสตัวนี้เท่า
เจ้า
หลอก
ไหร่มอสนี่
ไข้แน่หรอบ่พอกันใช่ไข้แน่หรอบ่
ฮะ ผู้ใด
นี่แล้ว
หลอก
ใครแน่แล้ว
เออข่อยก็เลยเป็นห่วงเจ้า
มากินยาแล้วก็นอน
เพราะว่าไข้หวัดมันบ่คือหมู่เด้
แมน
มันฝุ่นนำ
เจ๊จะซื้อไปไปห้องคาราโอเกะ
แมน
อืม
ตัวนี้จักล้านล้านบ่
ไปถือเรื่องหาแสน
อืม
ปาด
ล้านห้าได้บ่สุดจังสิ
ใส่
แล้วโพกจะเครื่องหนึงไหม
อย่าพลาดลาด ลาด
วันนี้ได้กี่คลิป
ลาดหาได้แค่รถ
วันนี้ได้กี่คลิป
บ่บ่เอารถแหม
ยังไม่ได้เท่าไหร่
เอาแต่ลำโพง
เอาแต่ลำโพงไปตั้งไว้บ้าน
ได้ยี่สิบแล้ว
เอาเฉพาะลำโพงเนาะ
ยังไม่ถึง
แมน
จริงหรือเปล่า
เอาซ้ำนี่เนาะ
เดี๋ยวค่อยอัดช่วงที่
แมน
หกล้าน
น้องมา
บ่
หกล้าน
แล้วก็ยาวๆไปเลยครับ
เออ เออ เอายาวๆกินข้าวแล้วบ่
อืม กินนะครับ
อาบน้ำแล้วบ่
อันนี้บ่รวมพวกอื่น
เรียบร้อยแล้ว
โอ้ยเรียบร้อย
นี่เอาแต่
ก็เข้า
บ่บ่รวม
ลำโพง
มาหน้างาน
บ่รวม
โอ้ยพอกันใช่แล้ว
ของของเสีย
อีกทีมหนึ่งคุณ
ก็ได้ละ
นุ่น
เขาไปถ่าย เอ็ม วี
สองชุดนี่จักล้าน
ใคร
เอ็ม
ตรง
ยี่สิบเลย
วีเงาะ
ตรงไหนอ่ะ
ไม่แถวในนี้แหละครับ
บ่
สถานีรถไฟเนี่ย <laughs> กลับมาแล้วนะครับ
น่าจะสถานีรถไฟมั้งเจ้าเงาะนั่นเงาะน้อยนั่น
นอนซื้อของไปเลยเด้เจ๊บินออกมา
เอ็น วี ใครถ่ายให้
ทีมงานไทยรถแห่
โอ้ทีมงานไทยรถแห่สุดยอดเลยเมื่อคืนวันเกิดจะเป็นเนาะออกหกสองเนาะ
ไม่พ่อจะเอาขึ้นนี่
เราเกิดสองหกเด้พอกันใช่แม่นบ่เสียอันเสีย
ลบ
พอเรา
นุ่นเกิด
พอเราเมื่อยนั่นเหล็ก
เออยังวะ
ซื้อตัวนั้นมันสอดตัวนั้นซื้อตัวนี้มันสอดตัวนั้นเศร้าแล้ว
เศร้าเว้าแล้วอย่าไปเว้าถึงมัน
ซื้อแล้วก็เงียบไป
แม่น
ถือก็จังแบบเย้
<laughs> เย่
อ้าวอ้าวอ้าว
<laughs> อ้าว
มีคนมีของจริงอยู่นี่
นี่คนมิกตัวเล็กอยู่นี่
พี่มอสคือนั่งเฉย
ลูกจัดเองบอกหนูจัดเองนะคะหนูจัดเองกวางคักเลยเมื่อคืนรัตนศิลป์
ไม่เอาไม่เอาไม่เล่น
ระเบียบบันเทิงศิลป์อืม
ออกสิ
ๆเดี๋ยวมาเบิ่งอยู่บ่แม่เมื่อวาน
บ่
ไป
แม่ก็เบิ่งแต่สาวหน่อยก็แม่ก็สิไปเบิ่งผู้ใด
เยี่ยวจะไม่ก่อน
นี่ก่อน
เออแม่ก็เบิ่งเบิ่งแต่อยู่เห็นบ่ว่าสิไปร้อยเอ็ดโอ้ยมันไกลโพด
มาให้อุ้มก่อน พรุ่งนี้เหรอพวกไก่ด้วยไหมจัง
บ่ไกลสำหรับแม่น่ะบ่ไกลถ้าสิไปแต่ว่าเกรงใจคนขับรถ <laughs> ผู้พาไป ถ้าลองถ้าลองแม่ขับ แม่ขับเองลองเป็นหยังเพิ่นสิปล่อยบ่ <laughs> พุ่นพ่อใหญ่นั่นเลาเลามานั่งท่าเมียเลานึ่งข้าวมากินข้าวอยู่หน้าร้าน อืม
ลงลงมาข้างล่าง
นึกว่าเมือไปหาลูกสาว
บ่ได้ไปมันไกลที่ข้านไป
ลูก ขี้คร้านเนาะ ไผล่ะขับรถมาให้
มากับตันครับ
อ๋อ เออ เจ้าตันโอ๊ยระวังระวังลูกแม่
เออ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 
ระวังลูกแม่เว้ย อย่าเผลอเด้อเว้ย อย่าเผลอน้องอลิสสองขวบบ่ทันรู้เรื่องหยังเดะนั่น เอ้ย น้องอลิสอย่าทำอะไรให้ตกใจนะลูก ระวังลูกรถน่ะ ระวัง ตัวยังเล็กอยู่
ตรงนี้เลย
แม่นบ่
นั่งตรงนี้เลย
เออ ไม่ให้ไปไหนกอดไว้กอดไว้กอดไว้
เราที่คาดผมมาไป
กอดไว้เออยิ้มหวาน
เออนั่งลง
บัดนี้ บัดนี้เพิ่นรู้โต เบิ่ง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 เพิ่นรู้ความ
เออเออเออ
เบิ่งมันยิ้มมันยิ้ม
ก็อยากติดยา
รู้นะนี่ เด็กคนนี้นี่ไม่ธรรมดาเด้นี่ เนาะ
เด็กคนนี้น่ารัก
อ้าวสวมหมวกหน่อย อากาศมันเปลี่ยนแปลงนะลูกอากาศเปลี่ยนแปลง
อ่าใส่หมวกก่อน
เออ
คุมไว้
ตุ่มไว้ ตุ่มไว้ กินข้าวกับอะไรดี
มานี่มานี่ใส่ไว้มา
ฮะ
ใส่ผมสวยไหมผมสวยไปหาพี่อิงปะผมสวยไปหาพี่อิงมา
อ่าทำให้ ทำให้เหมือนพี่อิงจะได้สวยๆไง
มา ไม่เอา
<laughs>
ไม่เอา ใส่เป็นเสื้อไหม
น่ารัก อ่ะ ใส่เป็นเสื้อเลย เออ เออ น่ารักเลย ไม่เอา ไม่เอา เออ
หมดแล้ว
นู่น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 กลับมา กลับมา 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 เออ ป้อนข้าวไปด้วย กินข้าวกับปลาทูลูก จะได้ฉลาด ปลาแซลมอนก็ได้ <laughs> แต่ก่อนบ่มีปลาแซลมอนเนาะลูกเนาะ อืม เดี๋ยวนี้มีปลาทูกับ แต่ก่อนกินแต่ข้าวกับปลาทู
น่ารักไหม
กินข้าวกับปลาทูหลายๆมันสิได้ฉลาด
ฮะ ต้องการ
แต่ว่าปลาทูซุมื้อก็เค็มๆเด้อล่ะ
ตั้งแถว
เนาะ อืม เงาะน้อย ตัดแต่งเพลงให้ สวยงามมากนะคะ ถ่ายเอาแต่ ถ่ายเอาแต่มือมิกอนาคตเด้นี่
หวานเนาะ
มือมิกเด้นี่ อย่าดูถูกมือมิกคนน้อยเด้ จะจำมากเลย เรียนรู้ได้เร็วมาก
เก่งมาก
นะ ใช่ เด็กน้อยความจำเป็นเลิศเด้นี่ เบิ่งหัวเพิ่นนี่เป็นหยังหัวทุย <laughs>
มาใส่ค่ะ อันนี้จะใส่ ใส่ตรงนี้เร็วๆอลิสใส่เป็นกระโปรง
หาเก้าอี้มา
อลิส
อ่า
มันจะหนีบมือ มันจะหนีบมือ
อ้าว ลากออกมาแล้วดูแข็งแรงแค่ไหน
เอาเอาไปนั่ง ดูพ่อกลางให้ อ่ะ อ่ะ นั่งกันอยู่
อ้าว อ้าว ลงมา ลงมาลูกลงมา
อุ๊ยนั่นโอ้นั่น
อุ้ย โดนหน้า โดนหน้าลูกสาว
โดนไหม ถือกันเนาะ ถูกแรงไหม
อืม ดังยุบ ไปเสริมดัง <laughs> ไปเสริมดังเนาะ น้องอลิสเนาะ โอ้ย ไม่ต้องไปเสริมหรอก เดี๋ยวโตขึ้นแก้มหยุดหยุดลงไปก็สวย
นี่ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ ปิดหน้าไว้ปิดหน้าไว้คนจะเห็นหน้าเราถึงสวย
อ่า ไม่เอา ไม่เอา
คนร้ายเหรอบอกว่า ไปรออีกกันน่าจะข่าว
ไป ไปหาอีกรอบนึง
ไม่เอาค่ะ
ต้องใส่ผ้าใบแนวนี้ล่ะ มันจังบ่ปวดขา
ไม่เอาค่ะ
เนาะ เอาหนูจะไลฟ์สดยามใด นาง
อะไร รองเท้า รองเท้า หัวเป็นอะไรอ่ะ ยังกัด
มื้ออื่นสมื้ออื่นอยู่สุวรรณภูมิ
ทายาให้สามวันแล้วยังไม่
ร้อยเอ็ด
อะไรกัด
ยุบเลย
เป็นหยังหัวโนบ่ลูก
แม่กัดเหรอ
เจ็บไหม เจ็บไหม ฮะ
เอออย่าเกา
เจ็บไหม โอ้ย
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
<laughs> อ่ะ น้องอลิ อย่าท่านไปเอาเข้าโรงเรียนเถอะลูก ให้มันได้สามขวบก่อน ยังน้อยอยู่ สี่ขวบก็ได้ สามขวบก็ไปปฐมวัยเตรียม
เก่งกว่าโม
เออ มันสิเก่งกว่าหมู่ <laughs> แต่แม่นเรียนแต่เร็ว น้องอลิสสิฮ้องภาษาอังกฤษเก่งกว่าหมู่ น่ะระวังลูกระวังระวังตกนะคะ
ตก
พูนเอา
มันจะตกค่ะเบบี
หลายเอ็นหลายแต่เมื่อคืนเห็นบ่ โอ้ยบ่ทิมเลยเดี๋ยวของมาพี่เมื่อคืนมาเปียกคนบ่หลายกันนี่
อืม เครื่องมือมีกเพิ่นยาย
ทิมทิมเฮียนเจ้าของไว้กันดอก
จ้ะ
เขาว่าคนหลายหลายมันสนามดีบ่บ่เมื่อคืน
บ่รู้คือกันค่ะยาย ฉันก็เพิ่งมาคืนนี้ จ้า บ่รู้นะคะ
ยากันยุงหน้าดิ
รู้แต่ว่าอากาศมันเย็นเนาะ
ลมเย็นมากเลยอ่ะ
อากาศเย็นนะจ๊ะ
หนาวกว่านี้
ป้าอยาก ยากันยุงในเกะไหม พร้อมหน่อย
พอการเราคือไปหล่อแล้วไปหล่อเราไปใส่
เอามาทา เย็นบ่ลูกเวลาพ่นใส่เย็นบ่
พอปันไหน
กัดจนขาลายแล้วบ่รู้ตัวเลยแหล้ว ผู้แพ้เนาะ
เนี่ยนะ
จ้ะ
แผลไว้
แพ้ไวบัดนี้เวลาเกานี่บ่เป็นอันนอนมันแสบนำ
เหลือง
น้องอลิสน่ะมันยังเนื้อหอมเด้ลูกระวังแหน่ ยุงมันชอบ อุ้ยแม่ เอ้ย เอาล่ะค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ก็พาชมน้องอลิส กับพ่อนะคะพ่อมอดคุณแม่นะคะ วันนี้ก็
มาแม่ฉีดให้เร็ว
ชมบรรยากาศไปด้วยนะคะ นี่น้องอลิสนะคะ
แต่งตัวสวย
อ่า น้องอลิสคนสวย อ่าฉีดให้น้องด้วย อืม สวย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  มันสิกัดหน้าผากได้บัด <laughs> ผมเลยท่า
พี่โยไปยกนี่ช่วยหน่อย
ไปช่วยยกหน่อยแล้วพี่โยแล้ว คนเก่งแล้ว ไปช่วยพี่มอสหน่อยเออ
แต่อันไหน
เอาเอาเท่านี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็ได้น้องอลิสเป็นเป็นดาราแล้วเด้อค่ะ เด้อขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมขอบคุณค่ะ